โอเค
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง ANUPONG เฮอริเทจครับวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศภายในงานวัดดอนราวนะครับ
ไม่รู้ได้อะไรไปแล้วนะ เป็นกองโจมพระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์จริงๆแล้วเราแล้วล่ะ
ตำบลลองเข้อำเภอแท้จังหวัดสมุทรสาครครับวันที่เก้า
นี่สงของการเป็นพระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์กันอยู่แล้ว
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ที่สำคัญยศจะได้ขยื่นเงินเดือนจะได้ขยับทำอะไรจะไม่ติดไม่ขัดในหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่เล็กเขาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเราเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มาต่อแบงแต่งบุญกันได้พระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์ อยากจะอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์กระเบื้องเครื่องมุงบางเด้อคุณโยม กระเบื้องทุกแผ่นนี้ได้ใช้จริง เป็นการมุงหลังคาวิหารขององค์หลวงพ่อตุลภวพุทโธพระประธานศักดิ์สิทธิ์ของทางวัด กระเบื้องทุกแผ่นมุงจริง ใช้การจริง ทำบุญกับกระเบื้องไปแล้วก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุข จะได้ไม่ มีความ อยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่ที่ไหนก็จะสบายอาจตกไปหนึ่งจบห้ามมองห้ามมอง <laughs> อ่าหนึ่งจบ โคเลโคเลหน่อยแล้วไปแล้วนะปิดแล้วเด้อไปแล้ว ไม่รู้ได้อะไรไปแล้วนะสาธุเฮงเฮงเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้เป็นเศรษฐีที่นามเป็นราชาที่ดินญาติโยมท่านใดนะ อยากจะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารอยประทีปรอยดวงไฟสีประจำวัน
พามาชมบรรยากาศภายในงานนะครับ
เชิญได้ตามกำลังศรัทธาตรงนั้น มีโอกาสแล้วก็ขอเชิญเจริญพรกันได้นะ บุญกุศลนำพาวาสนาพาส่งวันนี้ เป็นวันที่สี่ของงานแล้ว เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนะจงอย่าได้หมิ่นบุญที่ทำมาน้อยนิดจะไม่ติดตามต้องสนองผลเหมือนสั่งสมบุญไว้ในกำลัง เราจะไม่จนความสุขสุขชาติไป มีมากเราก็ทำสักร้อยมีน้อยเราก็ทำสักยี่สิบคุณอยู่ที่เดือนห้าเดือนสิบเราจะหยิบใส่ตู้บริจาคก็ไม่มีใครว่าเราจะโยม เพราะฉะนั้นบุญกุศลนำพาวาสนาพาส่ง เรามาด้วยงาน ปิดทองนมัสการกราบขอพรองค์หลวงพ่อตุลภวพุทโธพระประธานสติของทางวัดราชาธรรมารามแห่งนี้ ปีนี้เป็นกรณีพิเศษ มีงานปีละห้าวันวันนี้เป็นวันที่สี่ของงานและเป็นวันรองสุดท้อง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเรียนเชิญนะเจริญพร มาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมกัน
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง ANUPONG
ได้แก่งานและ ไม่ได้มีจำกัดใคร รวมแล้วไปก็เล่นไปตามเวลาโอเอและอยู่บัตรมากกับพระศาสนา
เฮอริเทจ ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วจะโศกาอนิจจา